ขอโทษนะที่ไม่ได้บอกเธอ ว่าเป็นการแต่งงานปลอมๆนะ
แน่นอนเธอจะบอกฉันได้ยังไง และจะขอโทษฉันไปทำไม เธอเป็นคนที่เจ็บปวดนะ เฮ้ยยายบ้าเอ้ย เธอโอเคจริงๆเหรอ
จริงสิ มันเป็นการตัดสินใจของฉันเองล่ะ ฉันน่ะนะ ใช้เวลานานในการตัดสินใจบางอย่าง พอตัดสินใจแล้ว เลยจะไม่ค่อยเสียใจเท่าไหร่
มันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับฉันหรอกนะ แต่การแต่งงาน ไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีอะไรสำหรับเธอ เธอชอบสามีไม่สิ เจ้าของบ้านของเธอนี่
ฉันน่ะ มีคนที่ชอบแล้วล่ะ
หมายความว่าไง
เฮ้อใครอะ
สามีนะ
คงไม่ใช่ตั้งแต่แรก พอได้อยู่ด้วยกันก็เลยรู้สึกชอบเหรอ
ไม่ใช่หรอก อาจจะตั้งแต่แรกนั่นแหละ ไม่รู้สิ ว่าตั้งแต่เมื่อไหร่
แล้วเขาล่ะ เขาก็ชอบเธอด้วยไหม
ไม่ เขาไม่เคยรู้ ว่าฉันชอบเขาหรอก มันต้องมีทาง ที่จะได้หัวใจของใครสักคนมา
คลิกรูปซ้ายล่าง เพื่อมาดูซีรีส์เรื่องนี้ต่อได้ที่วิว และอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดอะไรดีๆจากเรานะคะ